มาขึ้นไลฟ์ตรงนี้ กำลังจะเดินลงไปแล้วนะคะ รถไฟกำลังจะเข้ามาแล้ว แต่ตอนนี้กำลังจะเดินลงนะคะ ไปหาซื้อของกินนะคะ เดินลงตรงนี้ก็ได้ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำเต้าหู้ ซื้อข้าว รถไฟกำลังจะเข้าท่าแล้วค่ะ รถไฟกำลังจะมา ปลาไข่หมดแล้วอดกินเลยนะคะ จะกินปลาไข่อดกินจ่อยเบิดแล้ว คิดว่าฝนจะตกเขาจะขายไม่ดีที่ไหนได้เขาขายหมดเลย รถไฟกำลังมา คิดว่าเดี๋ยว คิดว่าแบบยังไงอ่ะ ฝนตก คงไม่หมดง่ายที่ไหนได้เขาหมดแล้ว มาถึงเขาหมดแล้วปลาไข่ รถไฟกำลังจะเข้ามาแล้วนะ รถไฟกำลังจะมา เยอะจัง คนเยอะจังน้ำเต้าหู้ น่ารถไฟมาแล้วอ๋อ เดินกลับไปคืนไหมไปดูรถไฟไหมใครอยากดูรถไฟ เต้าหู้นมสด
เอาอยู่ เอาอยู่เอาสองถุงกินบ่ กินจะได้ซื้อ
เต้าหวยนมสด
อันนี้ถุงเท่าไหร่ จริงมี5 บาทป่ะจริง จริงมี5 บาท
เมื่อกี้อ๋อ แล้วที่ขนมปังสังขยานั่นน่ะได้ตังค์มา เธอรับใช่ไหม แสดงว่า หนูก็คิดว่า
ทอนถูก
ร้อยทวนก็ยื่นแบงค์ร้อยมาไม่ไป
เท่าไหร่คะ
เอา อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
15
อันนี้15
ปลาหมดเหรอพี่
หมดค่ะ เย็นเย็น FC กินน้ำขิง น้ เอาเต้าหู้นมสด เฉาก๊วยอย่างเดียวถุงหนึ่ง
นมสด
จ้ะ ใส่ไอ้เฉาก๊วย
เมื่อกี้ลูกค้าบอกไปตลาดมาแล้ว ตลาดไหน ต้องไปดูนางหรือเปล่า
อ๋อ รถไฟมาพอดีเลย ไม่ใส่ด้วยกันเหรอ
อันนี้ร้อน
อ๋อ อันหนึ่งเย็น อันหนึ่งร้อน โอเค ยายก็ไม่รู้ ใส่เลยค่ะ อ๋อ ร้อนแยกต่างหากนะ FC รถไฟเข้าสถานีพอดีเลยนี่ รถไฟเข้าสถานีแล้ว เอาของไปวางก่อน เพราะว่าอันหนึ่งเย็น อันหนึ่งร้อน มันถือติดกันไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดู รถไฟกำลังเข้าสถานีแล้ว ไป ไป วิ่ง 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 วิ่งทันไหมเนี่ย วิ่งทันไหมเนี่ย FC วิ่งทันบ่ ขอเอาของไปวางก่อนนะ อันของร้อนกับของเย็น อดกินปลาไข่ จะมาซื้ออะไรยังไม่รู้ เอาวางก่อนนะ FC ของร้อนกับของเย็น เขาเลยแยกถุงให้ เอ้า มาหรือยัง นี่มาแล้ว เห็นไหม ทันไหมนั่น โอ้ เข้าสถานีแล้ว โอ้ เข้าสถานีแล้ว FC จอดแล้วนะนั่น นั่น
โปรดทราบ
สงสัย
ที่นี่สถานีศีขรภูมิ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วย
รถไฟมา คนกำลังขึ้น
และหวังเป็นอย่างยิ่ง
คนกำลังขึ้น คนกำลังลง
การรถไฟแห่งประเทศไทย
มีไม่กี่ตู้เอง
ขอบคุณค่ะ
มีไม่กี่ตู้เอง
Attention please. Welcome to Sikhoraphu
น่าจะออกแล้ว
Please check your
ออกเร็วจัง ลงแทบไม่ทัน ขึ้นแทบไม่ทัน ไปแล้ว ไปถึงไหน ไปถึงอุบล
ที่ตั้งแต่รถติดหลังของติดวันที่ 427 ออกจากสถานีศีขรภูมินะครับ ไปก็ต้องแก่เป็นต่อไปครับ ที่ใส่รถไฟ ขอบคุณครับ
นั่งสบายจัง นั่งสบายเลย คนน้อย เดี๋ยวมันจะมีอีกเที่ยวหนึ่ง 18 นาฬิกา 18 นาฬิกา 30 18 นาฬิกามันน่าจะไปสวนกันที่กาลัน คันนี้น่าจะไปแยกกันที่กาลัน แล้วคันอุบลก็น่าจะมา กาลันอยู่ใกล้ๆเนี่ย เพราะว่ามันอีกคันหนึ่งมันเข้า 18 นาฬิกา 30 เนี่ยไง เนี่ย 18 นาฬิกา 30 จะมาอีกเที่ยวหนึ่ง อันนี้ 18 นาฬิกา 26 อ๋อ มันไปสวนกันอยู่ตรงนี้ กาลันเนี่ย เห็นไหม เขามีจอให้ดูด้วยเวลา คันนี้ไปเดี๋ยวนี้ใน 26 นะ 18:26 แล้วอีกคันหนึ่ง 18:30 กำลังจะมาไปแถวกาลันนี่แหละ อีกไม่กี่โล ไปซื้อของกินต่อ บ่มาแล้ว สวัสดีจ้า มาหาซื้อของกิน หมาก็ชอบจังเลย สถานีรถไฟศีขรภูมิจ้า บรรยากาศดีมาก ฝนตก โอ้ย ยายกลับไปซื้อนี่เขาก็หมดแล้ว มีแต่ โอ้ เขาลงจากรถไฟเมื่อกี้ เขามาเอารถซาเล้งมารับ อันนี้ก็รถลูกชิ้น นู่นร้านข้าว คนเยอะจังร้านข้าวก็ได้ ฝนตกก็นั่งบ่เป็นตานั่ง วันนี้ร้านปลาหมึกไม่มา มีแต่ร้านปลาหมึกไม่มา อันนี้อะไร อ๋อ หมู หมู วันนี้เขาไม่มา วันนี้ร้านลูกชิ้นไม่มา เฮ้ย อะไรนะ ปลาหมึกสด ปลาหมึกสดไม่มา อันนี้ร้านยำ ร้านยำ ยำรวมนะคะ โอ้ย ผลสุดท้ายข้อยก็เข้านี่คือเก่า ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาแต่ไม่รู้ ต้องเอากรอบๆ มันถึงอร่อย ส่วนมากมันไม่ค่อยกรอบ เอากรอบ
ๆ ปลาหรือเนื้อคะ
เอาปลาอย่างเดียวค่ะ
จ้ะ
แยกน้ำจิ้ม ก็ไม่มีผักให้นะ FC นะ กินบ่นี่ เยอะแยะเลยนี่ ปลาอย่างเดียว น้ำเต้าหู้คนเต็มเลย ยายไม่อยากไปแวะตรงนู้น ขี้เกียจข้ามถนนไปยูเทิร์น เลยเข้าเซเว่นตรงนี้ ถ้าเราไปเข้าตรงนู้นมันต้องยูเทิร์นไกล ไปยูเทิร์นไกลมาก ที่เข้าปั๊มใหญ่อะ ที่ว่ามีปั๊มน้ำมันด้วย มันเป็นเซเว่นใหญ่ แต่มันจะมีปั๊มน้ำมันด้วยนะ สาหร่าย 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 สวัสดีทุกคนจ้ะ ได้แล้วหนึ่งอย่าง เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่ามันมีบ่ ถ้ามันไม่มีก็ต้องไปเซเว่นใหญ่ ก็ต้องขับรถวนไปนู่น ถ้าที่นี่ไม่มี เพราะว่าส่วนมากที่นี่จะไม่ค่อยมีอ่ะ มีของไม่ค่อยครบ ไม่มีจริงๆ ด้วย มิน่าวันนั้นน่ะ เฮียเขาถึงออกไปที่นู่น ทั้งๆ ที่บ้านเขาติดเซเว่นตรงนี้ เขาถึงออกไป ข้าวมันไก่ ซีพี เป็นตาเผ็ดค่ะ เป็นตาเผ็ดค่ะพี่น้อง เป็นตาเผ็ดค่ะ หมู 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 อุด อันนี้เป็นหมู โอเค ไม่ใช่ไก่ เป็นหมู แต่ไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่า ถ้าเผ็ดแล้วกินไม่ได้เลยนะ เอฟซี แกงไก่ โปโลโลปะ โปโลโลปะ เป็นตาเผ็ดค่ะ ถ้าเผ็ดกินบ่ได้เด้ เอาอันนั้นที่มันไม่เผ็ด ซื้อไปกินบ่ได้ก็เอาทิ้งอีก เอฟซี จะกินอะไร เอฟซีบอกมา ยายไม่อยากไปเซเว่นข้างนอกอีก มันไม่ตักยูเทิร์นรถนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่อยากยูเทิร์นรถกลับ ต้องไปยูเทิร์นไกลด้วย อันนี้เผ็ดหรือเปล่าเนาะ น้องถามหน่อย อันนี้เผ็ดไหม
น่าจะเผ็ดนะหนูว่า
เผ็ดเลยเหรอ
น่าจะมีพริกอยู่นะ
ไม่ คือก็เผ็ดมากนะ
เผ็ดมากไหมพี่ หนูก็ไม่เคยกินอ่ะ
ลองดู เอาเวฟร้อนๆเลย เดี๋ยวจะลองดูเผ็ด ถ้าเผ็ดก็ไม่ต้องกินค่ะ ยายไม่เคยกินแบบนี้นะ แกงหมู แกงหมูผัดผงกะหรี่ มันเป็นของยี่ห้อนี้ก็โอเค มันน่าจะไม่เผ็ด มันน่าจะเหมือนเราผัดปูผงกะหรี่อะไรประมาณนั้นนะเนาะ
เอาร้อนๆเลยใช่ไหม
ค่ะ เอาร้อนๆเลยค่ะ
เอาเมมเบอร์ไหมคะ
เอาค่ะ เท่าไหร่ อยู่ในนั้น กินข้าวกล่องกล่องละ 70 บาท แพง แพงนะเนี่ย กินข้าวกล่องมื้อนี้แพงมากๆ ง่วงนอนแล้ว FC ยายง่วงนอนแล้ว
อยู่ในกะละมัง อยู่ในหม้อ
ง่วงนอนแล้ว
เพราะว่ากว่าจะไปสัตว์ รอไปรอส่งทรายทุ่ม
ง่วงนอนแล้ว โอ้ย ง่วงนอนแล้ว เฮ็ดจั่งใดเอา สิขับรถมาเฮือนบ่นี่ โอ้ย ง่วงนอนแล้ว
โอเค
ง่วงนอนแล้วก็สั่น ซื้อยังไม่พออีก โอ้ย ง่วงนอนแล้ว งึดหลาย เอาไปเวฟ เอาไปเวฟต่ออีก มื้อนี้กินข้าวกล่องแทน ขอบคุณทุกคนด้วยจ้ะ วันนี้พากินข้าวกล่อง ลงไลฟ์ก่อนเด้อ ยายง่วงนอนแล้วจ้า